You won't get away.
ครับนะจากจุดที่ข้างบนนะครับที่เราไปสักการะนะครับ องค์ พระศิวะนะครับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสักการะตรงนี้ต่อนะครับ จะเป็นจุดที่มาขอพร อันนี้ก็สำคัญมากนะ ใครนะครับที่อยากจะขอพรนะ เดี๋ยวเดินตามกันมาเลยปะครับผมนะ ตรงนี้นะครับมีความสำคัญนะ อย่างที่บอกไว้คือ ตรงนี้นะครับจะมีน้ำนะ สังเกตนะครับ เพื่อนๆมาดูนะครับ เพื่อนๆมาดูนะ ตรงนี้ก็จะมีน้ำนะครับ แล้วก็จะมีศิวลึงเห็นไหมครับ เต็มเลยนะ อยากจะบอกนะเพื่อนๆ มันสุดยอดมากๆเลย ในตรงนี้นะครับ ก็จะมีน้ำที่จะเรียกว่ามาจากสามที่นะเพื่อนๆที่อยากให้เพื่อนๆรู้ก็คือจะมีน้ำจากส่วนของเอ่อเขาไกรลาดนะครับ จริงๆเขาจะมีน้ำที่เป็นหัวเชื้อ แต่ตอนนี้ก็คงจะมีปัญหาเรื่องของยุงลายนะครับ ก็เลยอาจจะลดปริมาณลง ก็จะมีจากเขาไกรลาดนะครับ ก็จะมีเอ่อจาก เอ่อ เมืองพาราณสีนะครับ แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งก็คือ พระแม่คงคาอ่านะครับ ตรงนั้นแหละนะ ก็จะมีน้ำตรงนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปขอพรกันข้างบน ไป ตามมา เลย ตามมา วันนี้ก็จะมาอากาศจะร้อนหน่อยนะครับตั้งแต่ มานะโอ้ย ข้าเสียวจังเลย เอ็งนำหน่อย ไม่ได้มีอะไรหรอก แต่กลัว ว้า สุดยอดเลยนะครับ นะ คือประเด็นน่ะ ก็ไม่ได้กลัวหรอก นะฮะ ก็จะมีนะ ตรงนี้ก็จะมีจุด ศิวลึงนะคะ ที่ เอ่อ คือจริงๆ อุ้ยเป็นคน กลัวกลัวงูมากนะครับ แต่ว่า ใจเต้นแรงมากเลย ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาสักการะบูชานะครับ ตรงนี้จะมีแท่นศิวลึงนะ พิธีตรงนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าเราไม่มี จุดของกำยานนะเพื่อน วันนี้ตามมาอยู่ก็รู้สึกอิน แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อตื่นเต้นพอสมควรเลยนะครับ ที่ที่มาในวันนี้นะ เอาเป็นว่านะครับ ใครที่เข้ามานะ ตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับ สักการะว่านะครับ โอมนมศิวายะนะมหา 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 แล้วก็โอมนมศิวายะนะมหา นะครับ โอมนมศิวายะนะมหานะครับ ทั้งหมด เก้า ครั้ง เสร็จแล้วเราก็ขอพรนะครับ ในสิ่งที่เราต้องการนะครับ แล้วเราก็เวียนสามรอบเลยครับ ตามมาอยู่ ตามมาอยู่วันนี้สุดยอดจริงๆ ตามมาเลยครับ แต่ในช่วงที่เราเดินเวียนเราอาจจะท่องได้นะครับ นะครับไปนมัสสิวายะนะมหา โอมนมัสสิวายะนะมหา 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 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปอีกจุดหนึ่ง โอมศรีมหารัศมี เจ นะมหา อ้าว โอเคมาแล้วเพื่อนๆนะครับอันนี้นะครับก็คือฝั่งช้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือมาสักการะพระแม่รัศมีนี่เองนะครับเราก็จะเวียนกันสามรอบนะครับนะเราก็จะคาถาคือที่ใช้ก็คือจะเป็นโอมศรีมหารัศมีเจนมหานะครับนะครับเราท่องกันก่อนเก้ารอบนะครับ ท่องเก้ารอบเราก็เดินเวียนอีกสามรอบโอเคไหมครับ อ่าหลังจากที่เมื่อกี้นะครับเราเวียนจบแล้วนะก็ใครนะครับอย่างที่บอกนะครับมีปัญหาเรื่องของการขอเงินนะครับหรือเรื่องของเงินทองนะก็มาขอองค์พระแม่รัศมีได้เลยนะครับผู้ซึ่งประทานการเงินในวันนี้นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับว้าวสุดยอด สวัสดีนะครับทุกคนหลังจากที่เราไปสักการะนะฮะข้างล่างนะครับดูวิวข้างล่างดิเพื่อนๆสวยมากเลยดูครับ ตามข้างล่างเสร็จแล้วนะครับเราก็จะขึ้นมานะครับสักการะนะครับองค์พระศิวะนี่ที่อุ้ยว่าหน้าตักเก้าเมตรนะครับสูงสิบสี่เมตรองค์ใหญ่จริงๆนะเพื่อนๆดูนะครับ อ่ะและจุดสำคัญเลย นี่ครับเราเตรียม นมกับน้ำมานะฮะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปสักการะเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะต้องจุดกำยานก่อนนะเดี๋ยวเราจะเดินรอบ เนี่ยสามรอบนะครับแล้วก็ มาถวายนมแล้วก็มาถวายน้ำนะครับที่ศิวลึงน้อย มา เดิน โอ้โหโอ้โห นะครับ เดี๋ยวนะฮะพิธีการสำคัญเลยเนี่ย ที่หลายๆคนสอบถามมานะคะก็คือเดี๋ยวเราจะไป ถวายนะครับนมนะครับให้แก่องค์พระศิวะนะครับมาดูกันครับอันนี้นะครับก็คือศิวลึงนั่นเองนะคะศิวลึงเนี่ยครับ ศิวลึงนะครับมาเราก็ นมนะครับเราก็มา ถวายเลย เทเลยห้ามขาดสายนะครับเทแล้วก็อธิษฐานเอานะครับ วายะนมหาโอมนมศิวายะ ศิวายะนมโอมนมศิวายะนมหา อืม นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับก็มี นี่ ถวายน้ำ นะครับแต่ศิวลึง ขององค์พระศิวะนั่นเอง เอาเลย นี่ครับก็ จะเสร็จแล้วนะครับนี่ก็คือเป็น ศิวลึงนะครับแล้วก็ได้ถวายน้ำแล้วก็ถวายนมนะครับแด่องค์พระศิวะเลยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเยี่ยมมากนะครับสุดยอดแล้วนะครับ อ่าเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ เราก็ได้สักการะนะฮะสักการะบูชาครบหมดแล้วนะ และตรงนี้นะครับก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถมานั่งสมาธิได้นะครับ หรือว่ามาดูกันนะครับวิหารองค์พ่อศิวะเนี่ยก็ถือเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่สามารถเป็นส่วนศูนย์รวมจิตใจนะครับของพี่น้องชาวไทย ชาวอินเดียและชาวจีนนะครับ วันนี้นะครับก็รู้สึกดีใจมากนะ ถ้าวันนี้นะครับใครนะฮะชมรายการตามมายูของเรานะครับ ที่ช่อง YouTube แล้วอยากให้เรารายการเรานะครับ พาไปที่ไหนอย่าลืมครับกด subscribe กดกระดิ่งนะฮะแล้วก็คอมเมนต์มาข้างล่างว่า จะให้พาไปสักการะที่ไหนเฮ้ยไปวัดนี้แล้วไม่เคยรู้ว่าจะต้องมีวิธีการสักการะยังไงบ้างนะ วันนี้นะครับอุ้ยก็พามาแล้วนะครับกับรายการตามมายูนะ วันนี้ถือว่าปลื้มปิติแล้วก็ปลื้มใจจริงๆนะครับสำหรับพี่น้องนะครับ ใครนะครับที่ไม่สามารถเดินทางมาได้ ก็สามารถอธิษฐานขอพรนะครับ ตามคลิปได้เลยนะ จริงๆแล้วเหมือนที่เขาบอกแล้วครับว่าองค์เทพหรือองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่กับเราทุกที่นะครับ เอาเป็นว่านะขอให้ทุกคนนะครับ โชคดีมีชัยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ตามมาอยู่ โอเค บ๊ายบาย